นี่นี่คือถนนคันคลองนะคะ ที่เห็นน้ำหลากๆอยู่นี่คือ เชื่อมไปแล้ว ไม่มีถนนแล้วค่ะ เป็น น้ำท่วมมาจากข้างหลังที่ล้นมาจาก ทุ่งนาข้างหลังนะคะ ที่เคยถ่ายให้ดูแล้ว ก็ผ่านที่เราบ้านมิดไป ข้ามถนนไป เชื่อมกับคลองไปเลย ตอนนี้ ตอนนี้เราพายเรือบนถนนอยู่ค่ะปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ใหม่
เป็นถนนหลวง อืม นั่นรถอยู่ข้างหน้าเนี่ย
บาง บางส่วนจะเป็น <laughs> บางส่วนเป็นดอนมันมันลดเข้ามาได้แต่ว่าส่วนที่เหลือเป็นน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นไม้ผลนะคะเนี่ย ก็จะเป็นที่เราเคยพาเที่ยวชมนะฝรั่งมะม่วง
หนุน น้อยหนา
คันเนี่ยจริงๆคันอย่างมะม่วงเนี่ยค่ะ อยู่บนคันที่สูงจากพื้นประมาณเมตรห้าสิบฝรั่งเนี่ยจะอยู่ชานล่างเนาะแต่ต้นไม้เนี่ยสูงประมาณสักสามเมตรได้ ตอนนี้สิ่งที่เป็นก็คือฝรั่งเสมอบัวดูดู ใบบัวเสมอฝรั่ง <laughs> ก็คือบัวที่อยู่ในคลองเนี่ยมันน้ำมันท่วมหมดเลยต้องบอกแบบนั้นมิดมิดคันไม้ผลที่เราทำเป็นโคกหนองนาไว้เนี่ย เราก็ตั้งใจทำคันกว้างประมาณห้าเมตรได้ แล้วก็สูงประมาณเมตรห้าสิบก็คิดว่าถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำน่าจะไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็เข้าใจผิดไปเพราะว่าปีนี้น้ำเยอะมากๆทั้งน้ำฝนเลยแล้วก็น้ำจากเขื่อนน้ำจากคลองน้ำจากหนอง นี่ก็ฝั่งนี้จะเป็นกล้วย เติมตรงนี้จะเป็นคันล่อง ลุงพาไปดูตรงกรงไก่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูที่อยู่ไก่เรา ก็จะเป็นที่เราเป็นคันล่องแล้วก็ เอ่อมีคันล่องสวนนะคะ ก็จะมี
เนี่ยกล้วยตรงนั้น
ต้นไม้อะไรเงี้ย มีกล้วย มีอะโวคาโด มีกระเจี๊ยบมะละกอ เดี๋ยวเราไปดูมะละกอเริ่มตายละ ใบเหลืองนี่น้ำเริ่มท่วมมาตั้งแต่จันทร์เช้าวันจันทร์ วันนี้คือวันเสาร์ ดูกล้วยกำลังออกดีกล้วยหักมุกเนาะอันเนี้ย เก็บไปไหม เอาไปปิ้ง ก็มีกล้วยหักมุกอยู่ต้นหนึ่งมีกล้วยเอ่อตรงนั้นจะเป็นเล็บมือนางอะไรเงี้ยยังเด็กๆอยู่เลย
นี่นี่ ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย
แล้วก็มีกล้วยไข่
ซ้ายเนี่ยกล้วยทั้งนั้นเลยนั่นน่ะออกลูกก็เต็มกระเจี๊ยบ
มีกล้วยน้ำว้ากระเจี๊ยบฝั่งนี้มะละกอเพิ่งลงใบเองเลเลดี้กำลังงามเลย
ลูก
เพิ่งให้ปุ๋ยไปอาทิตย์ก่อนที่จะน้ำท่วม ก็กำลังติดดอกแล้วก็ตอนนี้ใบเหลืองแล้วก็น่าจะไม่รอดอันนี้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะอันนี้แค่ประมาณจากวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ถึงห้าวัน
ห้าวันนี่ส้มโอเนาะ
ส้มโอ
ส้มโออะไรนะสีแดงอะ ก็นี่มะเดื่อญี่ปุ่น มะเดื่อญี่ปุ่น
อ้าวดูสิ
นี่สูงมากปกติอันนี้
ไป
ที่เราเลี้ยงไก่เดิม กรงไก่ที่เราทำเป็นคอนโดนี่ขนาดเราทำเป็นคอนโดนะคะแล้วต่อขาขึ้นมาประมาณสักเมตรห้าสิบ แล้วก็ แล้วก็เราเอากรงเป็นคอนโดวางไว้ชั้นสองตอนนี้ ถ้าไก่อยู่ในนี้ก็จมเลยจมน้ำเลย
น้ำตายไปตัว
ตอนนี้เราย้ายย้ายละ
ไปอยู่บนหลังคา
ย้ายไปอยู่บนหลังคาบ้าน เราไปเลี้ยงไก่บนหลังคาบ้านแทน หลังคาบ้านนี่สูงประมาณจากพื้นน่าจะประมาณ สามเมตรเนาะ
ลูกใหม่อะ
บ้านเรานะจ๊ะบ้านเราหลังบ้านที่เราเคยมานั่งดูปลาตอนนี้ก็ปลามาดูเราแล้ว นี่ก็คือชั้นล่างแล้วนะคะ เราสร้างด้วย คอนเซปต์ของ บ้านเรือนไทยก็คือเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้ง เป็นฐานบ้านไว้ก็เลยทำให้บ้านเนี่ย สูงจากระดับพื้นอย่างน้อยก็เท่ากับคอนเทนเนอร์ สองจุดห้า เมตรบวกกับเอ่อ คานที่เราเทรับคอนเทนเนอร์ไว้นะคะประมาณสามสิบเซนติเมตร ก็เท่ากับว่าตอนนี้ท่วมไปครึ่งคันแล้วหัวบันไดบ้านไม่แห้งของแท้นี่เปียก ปลาลักดีตรงนี้ก็เป็นปลาลักดียังอยู่ในบ้านเราอยู่นะคะ จึงอยู่ ว่ายน้ำเล่นอยู่ใน
อยู่ตามโคนต้นไม้
ในครัวเลยนี่ปลา ออกมาข้างนอกบ่อได้ดี
มาลงครัวเลย
ตอนออกจากสวนมาก็ได้เจอ กู้ภัยมาแจกของให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมบริเวณใกล้ๆสวนเรานะคะ ก็เลยในเรื่องร้ายก็มีเรื่องดีก็ได้ ร่วมถวายปัจจัยแก่ พระ สงฆ์ ท่านจะได้ นำไปช่วยเหลือ ชาวบ้านที่อื่นต่อไปค่ะ
น้ำมาขวดเล็กดีที่สุด
มาถวายปัจจัยร่วมทำบุญค่ะ
โอ
พอดีบ้านอยู่ข้างใน
้ ได้ได้ก็จะไปร่วม
แล้วหลวงพี่จะได้ไป
วางวันนี้
ช่วยช่วยคน
ได้ค่ะ อายุวโนสุขังพลัง ร่ำรวยแข็งแรงมีความสุขอ่ะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังนี่ตั้งต้นที่อื่นนะหนึ่งพันบาทจากคุณโยม